เครียดแล้ว
จ้าพี่น้อง
ว่าปาไปผู้เดียวลืมบอกเพิ่นอีกต่างหาก
ของไผ่ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อมา
ใคร
เอาละ
บอ
ของไผ่
ของพี่รถไทยครับ
ฮะ
ของพี่รถไทย เพิ่นมาปะไปจักเพิ่นไปไส
ใส่เบิ่งดูยืดเบิ่งดู อ่ะ
ตาเหล่ๆจากไทยเฮาเนาะ
มันก็แดงบ่ได้แดงๆเนาะ
ลูกฝรั่งไง
โอ้บ่เคยจับจักเทื่อเลยนี่ อืม เฮาก็นึกว่าญาติเป็นหนุ่มๆคือเด็กน้อยแต่แม่เฮาละญาติแต่แม่
เขาก็เฮ็ดคือเดะ
เออเฮ็ดคือ
ทำไม
ลูกฝรั่งน้อย มาอยู่กับพ่อดิโก
ปั่นไฟมาเลยพวกปล่อยไฟมา
เอาปั่นแล้วเดะ
เพิ่นยังว่าเสื่อมหรือเปล่า
เปิดแล้ว สิได้แต่งหน้าแล้ว
เดี๋ยวตอนไหนก็เป็นตอนนั้นแหละเนาะ
ฮ้อนฮ้อนพื้น
แม่นครับอายอายผู้
ลงนั่งฮ้อน
นี่บิวตี้กำลังเสียบแล้วไปนั่งหาพัดลมก่อน
โอ้ยดีใจจังเลยนะขาพัดลมกัน
เออ นั่งทาพัดลมก่อน พี่บิวตี้เพิ่น เสียบให้แล้วโอ้ยอันนี้ชุดอะไร มีหัวมาแล้วบ่
กับมีแต่มือวานเนี่ยนะ
เอาคือบ่เห็นใส่เมื่อวาน หรือว่าบ่ได้เอามา
ไปใส่อยุพุ่นไปใส่อยุเต็น
โอ้สมพอบ่เห็นจักเทื่อ มื้อนี้พี่น้องรอติดตามเพราะว่ามื้อนี้แคทมีผู้ซอยพอพลอยมาแล้วแคทสิออกไปอัดคลิป
ไปมายังมานะ
ตอน
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มาไปมาเออเปิดพัดลมก่อน
มาแล้ว ป้าจนสิทอคนไปแห้งคักพัดลมกะ เอาอันบ่แม่นอันนี้ ห่มบ่นี่หาม
อะไรแค่
นี่แม่
แม้แต่กระทุ่มรักอีกแล้ว
แหม มื้อนี้แค่สิออกไปอะแค่สิอัดตอน เอาเป็นตอนที่น้องเปลี่ยนชุดก่อนเนาะว่าแต่ว่ามากรุงเทพได้ใส่ครบบ่
อะไร
ชุดเต้น ใส่ครบคือเก่าแม่นบ่แต่วันนี้อาจจะเป็น
บ่เพราะว่ามื้อนี้อาจจะมีตลก อาจจะมีอันวงสอง
อ๋อมื้อนี้ โอ้
วงสองบ่มีงานบ่แม่นติ
บ่รู้แต่ว่าเห็นเอ้ยปอมแปมมาอยู่ ก็น่าจะบ่มีแหละ คันเอ้ยปอมแปมมา มื้อนี้ก็จะเป็น อัดช่วงหน้าเวทีเนาะพี่น้อง
อ่ะ
โอ้ยเอาพลอยตื่น
ห้องใคร
ไว้บัด
ชื่ออะไรอ่ะ
มันปะไปมันจะสิให้ได้ดิ
อุ้ยหนักมากเลย
ชื่อว่า ชื่อว่าอย่าง
ชาลี
ชาลิ
นี่เอ้า
น้องชาลิเออหน้าตาฝรั่งเหรอเนี่ย ฝรั่งน้อย เมื่อนี้ก็สิอัดเป็นเพราะว่ามีแม่ๆก็เรียกร้องมาแล้วว่าอาแค่ทายตอน น้อง สิขึ้นเต้นให้เบิ่งแหน่ว่ามีจักชุดจักชุด จั่งซี้เนาะ ก็เดี๋ยวแคทจะเฮ็ดอัด แต่ละชุดที่น้องเปลี่ยนน้องใส่เต้น แล้วก็เดี๋ยวมื้อใหม่คันมีโอกาสก็เดี๋ยวออกไปอัดตอนที่ว่าใส่ชุดนี้ไปเต้นหน้าเวทีเพลงนี้เพลงนี้ไปซั้นเนาะพี่น้อง
มื้อนี้เอาเบื้องหลังไปก่อนสลับมือ
แม่นแม่น
อาจจะเป็นวันสลับวัน
แม่นเพราะว่าคันเราเฮ็ดทีเดียวมันบ่ทัน เพราะว่ามันต้องถ่ายแล้วต้องมาตัดต่อนู่นนั่นนี่หลายๆอย่างเนาะ แต่ว่า ก็มื้อนี้อาจจะได้เห็น ข้างหน้าเวทีอาจจะเป็น หลายๆศิลปินนำแน่เนาะก็สิถ่ายเสริมๆกันไปเนาะพี่น้อง น้องมานะนำแน่ แต่น้องมานะนั่น มื้อที่แคทไปถ่ายมื้อที่แคทออกไปถ่ายอยู่อุดรน่ะการตอบรับดีมากเลยนะ
ทำไม
แม่ๆเขามาเบิ่ง
แม่แกอยากดูไง
เออแม่ๆอยากเบิ่งแม่ๆว่า เออถ่ายให้แม่เบิ่งจั่งซี้แหละแม่อยากเห็นอยากเบิ่งลูกชายเต้นลูกชายร้องจั่งซี้นะ
คิดถึง
แล้วแต่ละคลิปที่ถ่ายออกไปมื้อนั้นน่ะก็การตอบรับถือว่าโอเค มันหลายหั้นนะ ก็สมที่แม่ๆเพิ่นอยากเบิ่งอยู่เพิ่นก็สนับสนุนลูกๆเนาะ ว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่ช่วงใดช่วงใดก็เข้ามาเบิ่งให้เบิด มื้อนี้ก็ อะไรนะสิได้ขึ้น
แม่น้องมานาก็คือนิสัยคืออันศิลปินนั่น เธอหมดเนาะ อันนี้คือเบิ่งจาก
เออ
ศิลปินเป็นยังไงแม่ก็เป็นแบบนั้น
เออ
นิสัยอ่ะคือกันคืออยู่ด้วยกันไป
เอาคนบ่คือกันก็มาหากันบ่ได้ล่ะเนาะ เป็นจั่งใดเป็นตาแพงคือน้องมานะอยู่บ่
อะไร
หรือเป็นตาแพงกว่าน้องมานะแม่ๆแหม
คือกันนะ
<laughs> คือกันเลย ก็เป็นตาฮักเป็นตาแพงอะแม่ๆ ใจดีพร้อมได้แม่ๆก็เลยว่าแต่ลูกชายว่าเออแม่เอาลูกชายสินั่นสินี่สินี่เด้อก็เอาไปแล้วแม่ๆก็เลยไปนำลูกชายเบิด แต่มื้อนี้น้องมานะว่าสิได้ เห็นเว้าในคลิปที่แล้วว่าสิได้ขึ้นอิหยังเกาะ ขึ้นฉากกับพระเอกบ่ขึ้นเล่นเป็น
ค่ะ
พระอิหยังเกาะ พระปิ่นทองบ่
เป็นอัน ไปคู่กับพิมพ์พวง มือหนึ่ง
ว่าร้าน
หวี หวีก็มีอยู่ แต่มันเป็นอันใหญ่ดิ
อันที่เขาถือว่ามันกันน้ำนะมันสีลงพื้นสิติดบ่หลายแค่
อิหยังล่ะ
ติดตัวติดซิวได้ไหม
ได้มันก็มันต้องกันได้นะ
ฮะ
มันเอาไว้แปะแล้วติดแต่งหน้าได้
ต้องสวัสดีครับมันต้องกันน้ำได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่
คุณหมอเป็น
<laughs>
มาเข้ามาก่อนครับคุณแม่คร
เอัอ
บ จะข้างในแต่ครับ
มาเลยแม่นั่งก็เลย
แม่ขอให้ลูกที่มันรอ แม่ แรกแม่จะมาใหม่
โอ้อยู่ใกล้ๆนี่บ่แม่
ใหญ่
มันยังอยากเพิ่นยังบ่ได้อันนี้มันก็สิอยากฮ้อนอยากเอาเนี่ย
อันล็อกเพื่อสิติดอยู่บอกว่า
ตีตี
แม่ฝากมาไล่ให้
ได้ได้
โอ้ยขอบคุณครับ
แม่อีหยังแม่
เขียนอะไรวางไหนคะ
แม่บัวพันธุ์
อ๋อ
บ่
ยังก่อน
แม่บัวผัน
โอ้ยสวัสดีครับที่บอกแม่บัวพันธุ์นะสวัสดีครับคุณแม่
แม่บัวพันธุ์
แม่บัวพันหรือแม่บัวผัน
แม่บัวพันธุ์
บัวพันธุ์บัวพันธุ์ค่ะ
หรือว่าแม่บัวพันธุ์
บัวพันธุ์
แม่บัวพันธุ์ทั้งสูเดี๋ยวบอก
ทั้งโส
ทักโซ
บัวพันธุ์
บัวพันนะแม่
บัวพันธุ์บัวพันธุ์
แม่บัวพันธุ์เอาไว้เลยค่ะคือ
ตัวจริงที่รอเธอ
นี่
คุณแม่เอาเลขบัญชีมาแม่ คือว่าจึกใจแท้
หวานนั่นบ่
แม่จ้ะ
แม่ค่ะ
ครับ
มือนี่
ถ่ายรูปกับลูกชายนะ
ได้ครับได้ครับ
ใน
อากล่องไงเขาไทยน้ำอันใน YouTube มันเปิดตัวคุณแม่เลยมือนี้
YouTube ได้ดิแม่ เปิดโตเลย
บ่ต้องออกซื้อบ่ได้
ว่าต้อง เอา
เอาเฮ็ดอะไรเขาถ่ายคลิปไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
มาสากมา เพื่อนเอางั้นเอาโทรศัพท์
แม่นะคะ
เอาโทรศัพท์อันนะ
แล้วเซลฟี่ไหม
เอามาดังมาเลย
หันออกก่อนแม่ว่าออกซื้อบ่ได้ว่าใส่บัตรไปแล้วน้อยนึง
เอาให้คุณแม่มัน
มาทางคุณไม่นั่งเรียนเนี่ย
เอ ขอพัดลมก่อนพี่น้อง
คุณแม่นั่งก่อนนะเดี๋ยวผมแต่งหน้าก่อนนะ ขอตัวแต่งหน้าก่อนนะ
ไอ้แคทมาก่อนนะอยากโดน
โอ้ยอย่ากอดเลย ตา
อันนี้มัน
กอดแม่ผ้านะ
อ่านมาจังได
แม่ผ้าแม่ผ้า เดี๋ยวลากกับเบิ้ง แม่ผ้ามาเบิ้งแล้วแม่ผ้าคอมเมนต์ด่วน
อ๋ออันนี้ติดแล้วสามารถถ่ายคลิปได้เลยแม่นบอก
แม่นค่ะ
แสดงว่าตัวนี้น่าจะดี
แต่แม่มา
เหมือนกันทั้งคู่
โอเคแม่
เหมือนกันทั้งคู่
เดี๋ยวซุปแค่เฮ็ดมาไล่ไว้ให้แม่กะจังเอาไปให้ลูกไส้
ลูกจะได้เข้ามานี่บ่เดี๋ยวลูก
อ๋อได้ได้ได้
เอาว่าพอดีค่ะ
ขับรถบ่เป็นอาศัย
อืมอยู่ไกลบ่ล่ะแม่
บ่ไกลปานใด
อ๋อบ่ไกลบ่ไกล
แม่อยู่ไหน
เดี๋ยวแม่ไปก่อน
ได้ได้จ้ะแม่สวัสดีจ้าเดี๋ยวตอนแรกเจอกันไหมแม่
คุณแม่เพื่อจะเซฟมาไหมบอกครับแม่
แม่นแม่
โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ
ได้จ้ะแม่เดี๋ยวเจอกันทางหน้าแม่ นานหมานตะเวนแถวบดี
โอ้ยขอบคุณคุณแม่ครับ
เอาสำหรับพี่น้องจะสคริปต์นี้แค่กสิขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวแค่สิลงอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องก็รอชมรอติดตามว่าสิเป็นจังไดมาจังไดเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
เอาลูก